สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Blox Fruits กันนั่นเองไม่ใช่ผิดวันนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกม Roblox กันเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น ก็คือผมจะมาสอนไป New World นั่นเองนะครับผมก็นะครับผมก็จะสอนไป New World นะครับผมก็โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มาไปเจอ700เรียบร้อยแล้ว ก็ที่ผมห่างหายไปนานเพราะเหตุนี้แหละโอเคนะ เดี๋ยวก่อนไปก็รีวิวก่อนรีวิว skill ก่อนเอาหนึ่งนี่ skill หมัด electro นะครับก็คือ skill แรกก็คือเป็นการพุ่งผลัก ส่วน skill ที่สองก็คือเอาหัวโงกนะครับผมส่วนเวลาต่อยก็จะเป็นสายฟ้าแล้วก็หยิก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  แบบนี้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  ก่อนไปนะโอเคส่วน skill ที่สามนั้นก็ ส่วน skill ที่ผมค้างอยู่ก็นี่อันนี้เป็นการ เอาหมัดนะเอาตีนนะครับเตะให้มันมีเสียงวิ่งเป็นแบบ เป็นยังไง เดี๋ยว นี่เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ เตะปุ๊บแล้วมันก็จะนั่นน่ะนั่นมาส่วน skill ที่ผมลืมรีวิวก็ skill นี้ skill ฝนแสงโอเคก็จะประมาณนี้ส่วน ไอ้นี่ก็ ที่ขาวที่หนวดขาวใช้นะครับเดี๋ยวปิดก่อนนี่หน้าตาแบบนี้ของผมยังไม่ V2 นะ โอเค skill แรกเป็นการนี่ครับผมใช้ดาบปัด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  แล้วก็ skill ที่สองเท่มากครับผมเป็นโจมตีต่อเนื่องโอเคก็ประมาณนี้แหละ ก็รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยมันยาวนะครับ โอเคไป เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องไปที่คุก Impel Down Impel Down หรือถูกไหมก็ไม่รู้ คุก Impel Down นะครับเดี๋ยว ไป อยู่ใกล้ๆนี่เองครับผมกับเกาะน้ำพุโอ้ไม่รู้จักนะขอโทษด้วยแล้วกันนะ โอเคนะครับผมก็มาที่คุก Impel Down นะครับแล้วก็ไปคุยกับ ทหารเรือนะครับผม ถูกไหมก็ไม่รู้ก็ขอโทษแล้วกันนะ คือผมไม่รู้จักนะโอเคนี่มาคุยกับอีตัวนี้ นี่ เนี่ยทหารเรือเนี่ยที่มันมีรอยแผล ที่หน้าผากเขาก็กด คุยครับผม แล้วมันก็จะให้กุญแจไปเปิดคุก ฮ่า ฮ่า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 เจ็บจังเลย เดี๋ยวผมจะเอา key มาก่อนนี่ key แล้วพอเราได้ key มาใช่ครับผมเราก็ต้องไปเปิดประตูที่ ไปตีกับทหารนะครับผม ที่อยู่ในอะไรนะลืมละ ที่อยู่ในเกาะน้ำแข็งใช่เกาะหิมะใช่เกาะหิมะ นี่อยู่ข้างหน้านะครับนี่ก็คือนี่มันอยู่ใกล้ๆครับผมพอเราฟาร์มเสร็จจากเลเวล7มันก็จะมาคุกอิมเพลดาวแล้วก็ตรงมาตรงนี้ง่ายๆนะครับผม มันก็ใกล้นะเหมือนเขาเตรียมไว้เลยนะครับผมโอเคไป เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมขอไป save ก่อนนะ เพราะมันต้องสู้แบบจริงจังนะครับผม โอเคเดี๋ยว save ก่อน ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินนะครับท่านผู้ชมดูเงินดิ เยอะจังนะ ก็ไปซื้อกูคูณ2มาตอนนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว นี่ครับผมก็คือ ถ้าเราจะเข้ามาตีนะครับผมเลเวล7แล้วเลเวล700เลเวล700นี่มันก็จะต้องเข้าที่ไปซื้อฮาคิหรือนะครับตรงนี้ครับจะเป็นบ้านหมาบ้านหมาบ้านหมาแล้วก็ลงมาเสร็จก็จะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ ต้องรีบไปก่อน นี่แล้วก็เราจะมาซื้อฮาคิอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมขอต้อง เอาไอ้นี่มาก่อนนะโอเคพร้อมไหม ต้องเอาจริงจริงจังนะ เดี๋ยวผมจะเล่นคลิปวิดีโอนะเอา1 2 3โอเคเปิดอะไรอยู่ไหมโอเคอยู่เอา1เอา2เอาเดี๋ยวยังไม่พร้อมเอามาก่อนไม่พร้อมมาโอ้ยตื่นเต้นจะได้ไป New World แล้ว เอาแล้วนะเปิดด้วย skill 2เปิดอาชีพสังเกตก่อนไปละเอาแล้วนะ มันมีผลน้ำแข็งนะครับมันมีผลน้ำแข็งอย่าลืม มีผลน้ำแข็งเอ้ย อย่า ไม่เล่นลูกไม่เล่นไอ้หนูเฮ้ย skill นี้ skill stun เนี่ยผมชอบแล้วก็เอาหัวมงไป โอ้ยจะหลบได้มั้งไหมเนี่ยผลน้ำแข็งมันแช่แข็งอะโกง โอ้ยเอ้ย skill กับ skill เฮ้ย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  เฮ้ยไม่เอาดีกว่านี่คานยายท่านผู้ชมฟังเสียงโอ้ยหานะครับผมก็โอเคเราเล่นคลิปวิดีโอเลยค่ะเอา1 2 3
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up. If I
โอเคนะครับ หลังจากที่เราฆ่าเสร็จแล้วนะครับ ผมเราก็จะได้อุนี่มาคุยกับมันนะครับ ผมก็คือเป็นตั้งหัวหน้าเรือแน่ลืมบอกไปแล้วก็ลืมอะโอเคคุยกันไปคุยกันไปคุยกันมานะครับ โอเคแล้วมันก็จะให้เรานะครับไปนะครับ ไปคุย กับที่เกาะกลางครับ ผมโอเคคุยกันไปคุยกันมานะครับ แล้วเราก็จะได้ไป New World แบบสบายๆชิลๆนะครับ ผมก็โอเคไปกันเลยมันตื่นเต้นทำไมหลังจากตีบอสเสร็จทำไมมันเหน็ดเหนื่อยขนาด เอ้า เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวคุยกับเขาก่อน สวัสดีเพื่อนฉันไม่ทำร้ายแกนะ อะไรอ่ะอ้าวก็ยืนค้างเหรอไปดีกว่า อยู่ตรงไหนอะเกาะไหนอะเกาะกลาง เกาะกลางอ๋ออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไป ปิ้วเย้ โอ้โห โอ้ยเดินทางแบบนานๆ ก็นะ เดี๋ยวผมก็ จะมีคลิปลงดันนะ ลงดันอ่ะใช่ลงดันผล อะไรก่อนดีนะผลอะไรก่อนดีนะ แล้วตรงนี้เป็นเกาะลิงแล้วทำไมถึง เดี๋ยวผิดทางแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเราก็จะไปเดี๋ยว โอเคนั่นเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมันต้องรอเวลานะครับผม โอเคมาถึงแล้วตอนถึงแล้วและให้เราหานะครับผม ไม่ต้องหาก็ได้หรือถ้าคลิปนี้ออกไปเดี๋ยวก็ คุณอาจจะรู้วิธีก็แล้วกัน อยู่ตรงไหนแล้วนะทหารเรือที่มันจะพาเราไปนะ อยู่ที่ไหนแล้วอะลืมละ มันอยู่ข้างนอกนะครับผมก็แล้ว ลองหาเข้านะครับผมก็ ขอโทษได้ลืมนะครับผมก็เดี๋ยวมาเช็คผลก่อนแล้วกันนะ ค่าหัวผมมันไม่ขึ้นน่ะค่าหัวผมตั้ง 5,000 เนี่ยไม่ขึ้น อ๋อลืม ไม่ต้องขึ้นดีกว่า โอเคไหนดูซิผลอะไรมั่งนะมีผลเฮ้ยผลน้ำแข็งไม่ซื้อแต่ว่า ผลแมกมา8ไม่มีผลดีๆขายเลย ผลที่ผมอยากได้ก็คือผลอะไรรู้ไหม เนี่ยผลโดมเนี่ยนี่ผล ผมอยากได้ผลพระมากกว่าเนี่ยผลพระ ผลแสงนี่ก่อนใช่ผลแสง เดี๋ยว คุยเพลินไป อ๋อนี่ไง มันก็จะอยู่ข้างหน้าเกาะอะไรนะ เกาะเริ่มต้นนะครับผมข้างหน้าเกาะเริ่มต้นเลยประมาณนี้ตรงนี้ เกาะเริ่มต้นเหรออ๋อประมาณเกาะทหาร มันจะ ตรงนี้ดีกว่านี่ตรงมาเลยนะครับผมจากเกาะลิงนะครับตรงมาแล้วก็จุดตรงนี้แล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็นี่ ก็คุยกับมันว่าต้องการจะ ไป New World หรือเปล่าใช่ฉันต้องการไป รอโอ้ ว้าว ยินดีต้อนรับสู่ New World อ้าว โอ้ ว้าว ว้าวมาถึงเปิดลิขสิทธิ์ให้เลยนะเนี่ยใจดีจริง โอเคนั้นเดี๋ยวเปิดมาถึงนะครับผมก็ให้เรามา save โอเคมา save กันก่อนนะ เดี๋ยวผมขอย้ำ2รอบนะ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละ ก็มันง่ายนะครับผมตีบอสผมว่ามันง่ายนะ ง่ายกว่าไปตีบอสเกาะลาวาอีก จริงๆครับมันง่ายกว่าไปตีบอสเกาะลาวาอีก เกาะลาวาครับ คือมันยัง skill มันตีแรงเกินไป โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะใช่ไหมน้องเบคอนเอากล่าวลาอีกครั้งหนึ่งเร็วๆ ก็บ๊ายบายนะครับผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะลงคลิปอีกหรือเปล่านะ เฮ้ย ลงอยู่แล้วนะ โอเคลงคลิปช้านะเออเหรอ จริงๆแล้วก็เขาก็พูดความจริงนั่นแหละ โอเคนั่นเดี๋ยวขอลาก็กันก็สำหรับวันนี้ผมขอ ก็น้องเบคอนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะ เก่งมากเหมือนเดิมเลยนะโอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย